ลมแรง ไม่กัดเลย ลมแดงครับท่านผู้ชม ลมแดงจริงๆครับ แดงไส้สวยเลยนะฮะ แดงไส้ใหญ่ครับท่านผู้ชม อุ้ย แดงไส้ใหญ่ท่านผู้ชม ไส้โลโลกว่าได้ครับ ครับใหญ่แน่นอนนะครับท่านผู้ชม อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ โดนอีกแล้วครับแต่ไม่ติด ไม่โดนตะเบ็ดครับ โดนเลยครับท่านผู้ชม แดงครับ ใหญ่ อือหือ ใหญ่อีกแล้วท่านผู้ชม แดงใหญ่ครับ ใหญ่อีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ย โดน โดนปลากัดนะครับ <laughs> เลือดอาบเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ กระพงแดงนะ แดงเขี้ยว สมชื่อจริงๆครับสุดยอด โดนเลยครับท่านผู้ชม เป็นไปเกี่ยวกับอะไรครับ ไปเกี่ยวกับ มันไปเกี่ยวกับป่าไม้ ติดข้างลำตัวครับท่านผู้ชม ข้างลำตัวครับ ไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะครับติดข้างลำตัว ไซส์ครึ่งโล ครับคราวนี้จะมาเปลี่ยนสายใหม่นะครับ เมื่อกี้สายเมื่อกี้นี้ <laughs> เนียนหมดแล้วนะครับ นี่มาดูผลงานนะครับกระพงแดงนะฮะ นี่ครับตัวนี้ไซส์โลนะครับน่าจะโลสองน่าจะได้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ครึ่งกิโลประมาณเจ็ดแปดขีดได้ครับ ตัวนี้ไซส์เกือบโลนะฮะแดงใหญ่นะครับ นะครับผลงานก็มี ยังเป็นนะครับ ผลงานก็มีประมาณนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม นะครับ ครับก็จบทริปวันนี้นะครับผมนะ ไปหากระพงแดงนะครับเพราะวันนี้นี่มัน น้ำมันเป็นมันเป็นน้ำกระพงแดงนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่น้ำกระพงขาวนะครับ <laughs> ก็ ใช้ได้นะครับ ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ นี่นะครับพงแดงไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมหนึ่งสองสามนะครับ ใหญ่อยู่สามสี่ตัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคนะครับผมก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผมทนพิพัฒน์นะครับ ฝากนานาติดตามด้วยนะครับผมถึงการถ่ายวิดีโอของผมบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เห็นหมายกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พอเห็นหมายปั๊บนี่ไม่เหลือเลยครับ <laughs> พอเห็นหมายวันก่อนถ่ายเห็นหมายไม่เหลือเลยท่านผู้ชม ผมไปตีไม่กินเลยนะครับผมนะ แล้วแต่นะนะใช้จะใช้วิชาอะไรนะครับแต่ผมก็ นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ